ไม่เป็นความจริง 4 กลุ่มอาชีพที่จะได้รับเงิน 5,000 บาทก่อนใคร สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากที่ในโลกออนไลน์ได้แชร์ข้อมูลเกี่ยวกับ 4 อาชีพที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท จากการลงทะเบียน www.raomaithinkan.com เป็นกลุ่มแรกนั้น เมื่อวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมา ภายหลังจากกระทรวงการคลัง ได้ตรวจสอบและคัดกรองเบื้องต้นสำหรับอาชีพที่ได้รับผลกระทบเดือดร้อนจากโควิด -19 และรับเงินเยียวยาจำนวน 5,000 บาท 3 เดือนอย่างแน่นอน โดยทางเพจสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ก็ได้โพสต์ว่ามี 4 อาชีพดังนี้ 1. มัคคุเทศก์ 2. คนขับรถแท็กซี่ 3. ผู้ค้าสลาก และ 4 วินมอเตอร์ไซค์นะคะ ล่าสุดนะคะ ทางด้านธนาคารกรุงไทย ก็ได้ confirm ข้อมูลดังกล่าวนั้นว่าไม่เป็นความจริงนะคะ ย้ำนะคะว่าไม่เป็นความจริง เนื่องจากตอนนี้กระทรวงการคลัง และหน่วยงานพันธมิตร อยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ที่ลงทะเบียน ที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างรัดกุมและรวดเร็วที่สุด ด้วยระบบ AI ที่ทันสมัย โดยไม่ได้กำหนดโควต้าตามที่ถูกกล่าวอ้างแต่อย่างใดสำหรับการรับเงินเยียวยา 5,000 บาทนั้นนะคะ ฉะนั้นสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาผ่านทางเว็บไซต์ www.raomaithinkan.com ก็สามารถตรวจสอบผลได้ โดยจะแจ้งให้ทราบผลผ่านทาง SMS และอีเมลค่ะ